อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปิ๊กเข้าสู่รายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือนะครับ มาถึงช่วงนี้จะมาอู้มาจากันที่เราได้เกริ่นกันไว้แต่กี้
เจ้า
ว่าปิ๊กมาเราจะมาอู้จาถึงกิจกรรมตามผางปะตีด ตามผางปะตีดส่องฟ้าฮักษาเมืองเตื้อตี้ สิบสาม แล้วนะครับเนาะมีกิจกรรมอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรม ธรรมเนียมปฏิบัติของเฮาหลากหลายแต่แต่เลยนะครับ รายละเอียดของกิจกรรมจะมีหลากหลายมีอันยังพ่อง วันนี้จะได้เอิญอูจ๋าสอบถามครับทางด้านคุณจิดาภานามสีแก้วนะครับ เปิ้นเป็นประธานศูนย์การเรียนรู้ ภูมิปัญญาฟ้อนเมือง บ้านครูเอนจิดาภานะครับ แล้วก็แหมท่านหนึ่งก็คือคุณเสาวคนศรีบุญเรืองนะครับ ผู้ประสานงานเครือข่ายชุมชนเมืองเอ่อเมืองรักเชียงใหม่นะครับเนาะอืมจะสลับกันนะรักเมืองเชียงใหม่กับ
เจ้า
อ๋อ
เมืองรักเชียงใหม่นะ
<chuckles>
<laughs> นะครับ สวัสดีทั้งสองท่าน
เจ้าสวัสดีเจ้
เจ้า
ครับ
า
ครับผม ก่อนอื่นใครฮือท่านได้อู้จ่าถึงที่มาของกิจกรรมของเฮาเนาะตามผางปาร์ตี้ส่องฟ้าฮักษาเมืองเฮามีที่มามีความสำคัญจะได้เฮาถึงร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับ
เจ้า เอ่อ ตามผางปะตี๊ดส่องฟ้าฮักษาเมืองเนี่ย ถ้าเริ่มต้นแต่แต่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนี่ก็คือเฮา อ่า เอาฮีตเก่าดั้งเดิมของเฮาที่เฮาทำอยู่ประจำกุปีนะเจ้า
ครับ
แล้วก็เอามาแก้ปัญหาเมือง ปัญหาเมืองตอนนั้นคือเปิ้นปล่อยโคมลอยกันนักอะเจ้า แล้วตกใส่
อืม
อืมเจ้า
หลังคาบ้านเฮาเนาะ
แม่น
เฮาอันเจ้าบ้านในเขตเมืองเฮาเนี่ยเฮาก็เลยมีประชุมอู้จ๋ากันว่า เอ๊ะ เฮาจะเนี่ยได้หาที่จะจวนเปิ้นมีกิจกรรมอย่างอื่นในเขตเมืองเก่าเฮาเนี่ย เพราะว่าถ้าไฟไหม้รถบ่อก็เข้ามาได้เนาะกองเมื่อกี้
ครับ
เจ้า <chuckles>
นี่นะเจ้า ก็เลยเป็นที่มาของการที่เฮามาคิดกันว่าผางปะตี๊ดเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เฮาจำความได้เนาะ พ่อแม่ป้ออุ้ยแม่อุ้ยเฮาก็ปาไปวัด
ครับ
ไปตามผาง กู้ปีเฮาตามผางอยู่แล้วนะเจ้า
เจ้า
เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยมองว่าเฮาปูจาเมืองกันปะ ฮือบ้านเมืองเปิ้นฮือเฮาอยู่เย็นเป็นสุขอย่างเงี้ยเนาะเจ้า จะได้อธิษฐานไปพร้อมกับตามผาง ก็เลยเป็นที่มาของ เอ่อ เอาผางปะตี๊ดมาจุจิตจิกันช่วยกัน
ครับ
แวดเมืองเจียงใหม่
อ๋อเจ้า
เมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วเที่ยวนี้เป็นปีที่สิบสามแล้วนะเจ้า
<laughs> ครับ
ตอนนั้นนี่ผางปะตี๊ดเฮาจะอันน้อยๆ
แม่น
ตอนนี้นี่เฮาพัฒนาจน
อืม
โอ้ใหญ่เลยกะ
เป็นใหญ่ขนาดนี้เจ้า
ใหญ่ขนาดเลย
ใหญ่มันจะได้อันสว่างสวายเมินหน่อยเนาะ
เอ่อจะอยู่ได้บ่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงเจ้า
อื
สำอันนี้อยู่
อืม
ม
ได้เป็นตีสองนี่เฮาลุกไปพอยังมีอยู่นี่นะเจ้า
เจ้า
คือ
ครับ
คือส่วนนี้นี่เฮามองว่านอกจากว่ารักษาฮีตไว้ได้เนาะ แก้ปัญหาเมืองแหมอันนึงก็คือ คนปั้นผางนี่นะเจ้า
อืมนี่
บ้านเหมืองกรุงเนาะเจ้า
ครับ
เอ่อ เปิ้นก็จะได้สตังค์จากจุดนี้
อืม
พอเฮาได้พัฒนาตรงนี้ขึ้นเนี่ย ปรากฏว่าหลายตี้ก็ฮับเอาสิ่งที่เฮาทำขึ้นมา ตอนนี้นี่ผางนี่ขายดีเจ้า
ครับแม่น
อืมเจ้า
ปั้นบัตัน <laughs> เจ้า
แม่นเออ
ดีใจเนาะเจ้า
ครับ เพราะว่าเปิ้นจะจุดกันนักในช่วงงานยี่เป็งเนี่ยนะครับเนาะ
เจ้า แม่นเจ้า
เจ้า
ก็เป็นการตกแต่งบ้านให้มีความสว่างไสวช่วงมืดๆอีตัวเนาะอ่าแล้วก็ผลตอบรับจากปีที่ผ่านมาเหรอเจ้า
แม่นเจ้าเจ้า เจ้า
มีผลตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวพ้องก่อเจ้า
เอ่อ จะว่าไปแล้วมันก็เป็นความภูมิใจของเจ้าบ้านอย่างเฮาเนาะเพราะว่าอันนี้งานที่เป็นคิดขึ้นมาจากหมู่เจ้าบ้านแต๊ๆ
ครับ
เจ้า
เอ่อ ถ้านับไปเมื่อถึงปีที่แล้วนะ ปรากฏว่าเรื่องเฮาตามผางเนี่ย ข่าวมันกระจายไปทั่วเลยเจ้า
ครับ
เอ่อไปฝรั่งฝรั่งเปิ้นก็มา
อืม
ซ้ำวันมาผิดวัน นึกว่าจะมีถึงสามวัน สี่วันอย่างนี้นะเจ้า เฮาก็ว่าบ่ใจ้
อืม
ของเฮาเนี่ยจะตาม สิบสามค่ำ
ครับ
เจ้า
เพราะว่าก่อนที่เฮาจะไปปูจาที่วัดเนี่ย เฮาปูจาเมืองก่อนเนี่ยนะเจ้า
อืม
เอ่อ เป็นประจำทุกปีที่ สิบสามค่ำเนี่ย เฮาจะตามผางกันก่อนเนี่ยนะเจ้า อันนี้จะได้บอกกล่าวให้ทุกผู้ทุกคนเนาะ <laughs> จะ
ครับ
เจ้า
ได้มาผิดวัน
<chuckles>
เอ่อ สำหรับข่าวที่แพร่ออกไปนะเจ้า เอ่อ สำนักข่าวทุกที่เปิ้นจะมาทำข่าวเฮา ปีนี้ก็ได้ยินว่าจะมี อ่า ทีมจากอเมริกาเจ้า เปิ้นจะมาทำสารคดีเจ้า
อืม
อืมเจ้า
ตอนแรกเปิ้นคิดว่าเปิ้นจะมาทำเรื่องโกมไฟ
ครับ
เปิ้นซื้อธงซื้อทัวร์ถึง
อืม
หกพัน ปลายก่อนนะ ก้าก้า
อืม
เจ้า
ทัวร์ที่จะไป
กา
ปล่อยโกมเนี่ยเจ้า
โอ
<chuckles>
แล้วทีนี้พอเปิ้นมาตังเจียงใหม่เนาะ
้
ก็ประสานทีมงานเปิ้นปรากฏว่า เอ่อ ตังทีมงาน เอ่อ ซึ่งปีนี้เราได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนด้วยเนาะ สมาคมโรงแรม ททท อย่างเงี้ยเจ้า เปิ้นก็แนะนำกันมาว่าให้มาถ่ายงานเฮาเองนะเจ้า
เจ้า
ครับ
ก็หวังว่างานเนี้ยจะยิ่งเผยแพร่กว้างไปแต้วๆ พอกว้างไปการที่จะนำเสนองานที่มันเป็นฮีตเฮาแต๊ๆกับการปล่อยโกมเนี่ย
ครับ
เปิ้นจะได้มีข้อเปรียบเทียบว่าอันไหนเนี่ย อ่า มันตอนนี้นี่เฮาเข้าธีมรักโลกเนาะ
เจ้า
ครับ
เจ้า
อ๋
<chuckles>
เอ่อรักษาสภาพแวดล้อมตัวเองอย่างตัวเองเจ้า
อ
อันนี้เฮาก็หวังว่าสิ่งที่เฮาทำเนี่ยจะแพร่หลายไปทางหน้าด้วยเจ้า
อืม ครับ ก่อนที่จะไปอู้จ๋าถึงกิจกรรมวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มาอู้จ๋าถึงการเตรียมความพร้อมในช่วงที่ผ่านมากันก่อนเนาะ นอกจากการจุดผางปะตีดนะครับ มันจะมีการฟ้อนตัวโอ้เป็นฟ้อนฟ้อนรำรำนะครับ
เจ้า
รวมถึงกิจกรรมอื่นๆ อยากจะให้ได้ช่วยเล่าสักหน่อยเถอะครับว่าที่ผ่านมาเป็นจะไดกันพ่อง
อืม ที่ผ่านมาก็มีการอบรมนะเจ้า
เออ
มีการอบรมฟ้อนเตียนนะเจ้าฮื้อละอ่อนเปิดรับสมัครกันเนาะ
ครับ อืม
มาอยู่ช่วงระยะหนึ่ง อ่า อบรมฟ้อนกันโดยเสาร์อาทิตย์สี่อาทิตย์ด้วยกัน
ครับ
แล้วก็ตี้ข่วงพื้นถิ่นล้านนาเนาะ แล้วก็ละอ่อนตั้งแต่สี่ขวบจนถึงอายุแปดสิบ มาทุกเพศทุกวัยเลย
เจ้า
ครับ <chuckles>
แล้วก็พออบรมเสร็จเรียบร้อยก็มีการซ้อมใหญ่ ซ้อมใหญ่แต่ว่าวันซืนนะเจ้า วันที่เก้า
อ๋อเจ้า
วันที่เก้าช่วงเช้าที่ผ่านมา
ครับ
วันที่เก้าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยแต่งตัว
อ๋อ
นี่เหรอ
เสมือนจริง
อันนี้เลยมันก็ครับรูปที่ซ้อมกันนี่นะ
แม่นแม่นอันนี้เจ้าแม่น
โอ
โอ
อันนี้แต่ง้ตัวเสมือนจริงเลย
นะครั้บ หลายวัยเนาะ
เจ้าหลายวัย
ละอ่อนอยู่ต้องปุ้นนะครับใกล้ๆสามกษัตริย์ปุ้นนะ
ละอ่อนอยู่ตั้งหน้าเจ้า
มีตึงต่างชาติตัวเจ้าอ๋อ
แม่นเจ้า มีตึงเออมีจีนมี
มีฝรั่งมีจีน
อ๋อ
ฝรั่ง
อืม
หลายเชื้อชาติมาร่วมกันอีหนอ
มีจีน น่ะเจ้า อ่า
ครับ
อันนี้ก็
อ๋อเป็น
คณะฟ้อนก็จะมีสามสิบกว่าคณะมา
เจ้า
ครับ
นะเจ้าแล้วก็ก็จะมี
<chuckles>
หลากหลายวัยตุยแล้วก็วันนั้นเนี่ยอันนี้นี่ละอ่อนตัวน้อยๆ
ครับ
อ๋อ
อ่อนตัวน้อยๆตั้งหน้าเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นการซ้อมเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาเนาะ
อย่างเงี้ย เจ้า แม่นเจ้าวันที่เก้าที่ผ่านมา
นะครับ อ่าบ่ได้จุดเตียนแต่แต่ใดเนาะเออแต่ว่าถ้าวันแต่เปิ้นเนี่ยเปิ้นจะฟ้อนแบบอีนี่วันไหน
แบบได้จุดเตียน วันที่สิบสาม
สิบสามเลยเนาะอืม
สิบสามเราจะมีขบวนที่ประตูต้าแป
ครับ
ขบวนนี่ยังกำผางมาตัวนะเจ้า
เจ้า
อืม
เป็นการเดินขบวนที่กำผางแล้วก็
ครับ
อืม
ใช้ท่าฟ้อนผาง
อืม
เตียวมาตัวขบวนจุดผางนี่มาตัว
เจ้า
ครับ
ตั้งแต่ประตูต้าแปเตียวมา
อ๋อ
อ๋อ
จนถึงควงสามกษัตริย์ที่เราจะทำพิธีสวดนิสงส์ผางปฏิเหมือนที่พระจิมอู้ตะกี้เนาะ
ครับอืม
อันก็มีพิธีการหลายๆอย่างก็คือว่าไอจะเดินขบวนแรกเนี่ยจะมีที่ตังพื้นถิ่นมามีขันน้ำตาล
ครับ
เจ้า
อืม
มีท่านผู้ว่าเป็นเป็นประธาน
มี มีท่านผู้ว่าตัวนะเจ้า
อืม
เป็นประธาน
ที่ เปิ้นมาเป็นประธานเนาะ
เจ้า
เจ้าที่หันมีขันน้ำตาลแล้วก็เดินหน้าพื้นถิ่นเข้ามาแล้วก็มีจ้องฟ้อนสาวคนที่จะฟ้อนขันดอกโดยกำขันมาแหมเนี่ย
อืม
ที่อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆในส่วนของวันที่สิบสามนะเจ้า
ครับ
เจ้า
นะแล้วพอเราสวดอะไรอย่างกันเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการฟ้อนฟ้อนเตียนที่เราหันแต่แกอันนี้นี่เจ้าอันนี้จะเป็นเปิ้นฮ้องว่ากำผาง
ครับ เออ อ๋อ
กำผางเดินในขบวนเลย
อืม
ขบวนเขาจะเริ่มกี่โมงครับที่จะเคลื่อนออกมาเนี่ย
ห้าโมงครึ่งเจ้า
ห้าโมงเกิงนะตอนนั้นก็จะเริ่มมืดแล้วเหมือน
เจ้า
จะเริ่มมืดแล้วเจ้า
กันเนาะประเดี๋ยวนี้มันค่ำเวย
แม่น
เจ้า
นะครับโอ้ก็จะหันความงดงามแบบอีระหว่างสองข้างทางก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับที่เปิ้นมาอยู่ตามเมืองเชียงใหม่เฮาเนี่ยนะโอ้นักนะครับเนาะมาพอมากอยกันนะครับเนาะ
เจ้า นะ
เจ้า
กิจกรรมอื่นๆแล้วครับนอกเหนือจากวันที่สิบสามกิจกรรมหมดหรือยังวันที่สิบสามอ่ะ
อืม
ยังเจ้ายัง
มีอย่างแหมอ๋อเจิญอู
เอ่อนอกจากเอ่อเฮาทำพร้อมเดียวกันนะเจ้า
ครับ
เจ้า
มันอาจจะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งก็ได้ที่จะจวนคนมาเชียงใหม่ต้องมาสามปีจะได้หัน
ครับ
เจ้า
สามปี
อืม
<laughs> เจ้า
อ๋อ
คือไอในส่วนของห้าโมงเกิงที่เราเริ่มงานกันนะเจ้าขบวนก็แห่มา
ครับ
บนข่วงที่ท่านผู้ว่าท่านขันแป่งขันน้ำตาลเตียวมาเพื่อที่จะเตศอานิสงส์ของประเทศนะเจ้า
เจ้า
ในส่วนนี้ก็จุดนึงละแห่งส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คือแจ่งเมืองเจ้า
ครับ
เราก็จะตามผางแจ่งเมืองกันสี่แจ่งเมืองนะเจ้าที่สำคัญสี่แจ่งเมืองน่ะเป็นการร่วมใจกันเจ้าเพราะตอนนี้นี่ที่เราทำงานมาสิบกว่าปีเนี่ยตอนนี้นี่สถาบันการศึกษาที่ออกมาช่วยกันจุดผางมีซาวตี้แล้วนะเจ้า
อืม
โอ
โอ้ยเจ้า
ตึงม้หาวิทยาลัยตึงวิทยาลัยตึงละอ่อน
ครับ
ละอ่อนน้อยๆโรงเรียนพุทธิโรงเรียน อนุบาลเชียงใหม่อย่างนี้นะเจ้าก็จะมาร่วมกันเจ้าเลยมองว่างานนี้นอกจากว่าเราจะทำรักษาฮีตฮอยแล้วสิ่งหนึ่งก็คือมีพื้นที่ให้ละอ่อนรุ่นใหม่ๆอ่ะเจ้าเพื่อเขาได้เรียนรู้วัฒนธรรมเฮาเนาะเจ้า
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นวันที่สิบสามก็จะมีมีแห่มีเตศมีตามผาง
อืม
ถึงถึงสามอย่างเลยนะเจ้า
เจ้า
ครับ
ถ้าสิบสี่ สิบห้านี่ก็จะก็จะมีบนควงเฉยๆนะเจ้า
ครับ
บนควงซึ่งจะมีทั้งยอดผางปะตีตามผางปูจามีการทำเวิร์กช็อปเนาะสมัยใหม่เพิ่นว่าอันเนาะ
ครับ
เจ้า
ยอดผางปะตี
<chuckles> อืม
เนาะแล้วก็แป้งกลมน้อยเจ้า
แป้งกลม
คือได้
กลม
น้อย
ลองได้ปฏิบัติกันเลยนะ
น้อย เจ้า
เจ้า
ครับแป๋งโกมอย่างอี้เนาะ
อันนี้นี่ สักสามนาทีก็แปลงได้แล้วเจ้าแล้วก็
อ๋อ
เจ้า
ครับ
กลมอันนี้นี่ใช้กระดาษทั้งหมดบะมีเล็กบะมีอย่างคือมันทำลายเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม อ๋อ
อืมเจ้า
เนาะ
ละอ่อนเขาชอบนะครับเนาะ
เจ้า
ที่ไปแป๋งงี้นะ
อันนี้นี่เต้าที่เฮาเอาไปสาธิตเนี่ยแม้แต่คนต่างชาติก็ชอบนะเจ้า
<chuckles> ครับ
เจ้า
อืม
คือแทนที่จะปล่อยขึ้นฟ้าเนาะเฮากำเอาก็ได้
อา จะอี้
มัน
อืม
ก็งามแหมแบบ
เป็นการฮะมันเป็นการพัฒนางานของเครือข่ายเฮาอันหนึ่งเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วก็บนควงมีแล้วก็จะมีเก้าผมเน็บดอกแบบคนเมืองอย่างที่ครูเอ
อ๋อ
อ๋อ
เน็บมาเนี่ยเจ้า
อา ครูเอเงี่ยงหน่อยเหรอ
เจ้า เงียง
เงี่ยง <laughs> เงี่ยงตัง
<laughs> เงี่ยงคือกล้อง
เงียงโชว์
ข้าง
ด้วยเหรอ เออ จะได้หันนี่นะครับเนาะ
เอ่อ สังเกตดอกนะเจ้าสังเกตดอกดอกที่เฮาเจตนาที่จะเอามามาเน็บผมอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
เจ้า
อ่าคือดอกหน้าบ้านเฮาอ่ะเจ้า
นี่เนาะ เออ งามแท้งามว่าเนาะ
ที่แต่ก่อนนี้ป้ออุ้ยแม่อุ้ยเปิ้นจะปลูกไว้หน้าบ้านเวลาไปวัดเปิ้นจะเด็ดเด็ดเอาใส่ขันใส่สวยไปวัดโกโซน
ครับ
อืมเจ้า
ก้าอย่างกายเจ้า
อืม
เฮาก็เลยมองว่าเฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้อดอกกันต่างประเทศแปลงๆอ่ะเจ้า
ครับ
ของงามในบ้านเฮาเนี่ยมีประโยชน์
อืม
เจ้า
ใจสอยได้แล้วก็เอ่อหอมก็หอมด้วยนะเจ้า
แม่นหอมแท้หอมว่า
แม่นมีกลิ่นหอม
อันนี้ก็จะมีบนควงนะเจ้า
ครับ
เจ้า
บนควงของเฮาตั้งสามวันแล้วถ้าไข่ใส่สิ้นสมัยนี้เป็นใส่สิ้นสำเร็จเนาะ
ครับ
เจ้า
แต่ถ้าอยากให้นุ่งสิ้นว่วงฮื้องาม
อา
ครูเอจะสอนให้บนควงตัว
อ๋อ มีการ
อ๋อ
พกสิ้นมาตัวนะเจ้า
สอดใส่ตวย
<chuckles>
เอาซิ่นมาตวย
เจ้า
ครับ
อ๋อ แล้วตะกี้หันจ้างฟ้อนเปิ้นมีตาแหลวติดอกตวย อันนี้มีความหมายว่าจะใดเจ้า
อ๋อตะแหลวนี่คือเป็นสัญลักษณ์ของอันไอเครือข่ายเฮาเลยนะเจ้า
อืม ครับ
เจ้า
ตะแหลวนี่เปิ้นก็มาหลายกระแสเนาะว่าที่มาที่ไปอย่างใดแต่อันหนึ่งที่เฮาเคยได้ยินมาตั้งแต่น้อยๆแล้วก็คือตะแหลวนี่เป็นเหมือนเป็นยันกันผี
เออ ก็น่าครับ
อา
กัน
กำลังจะตั๊ก
งา
สิ่งชั่ว
เจ้า
พอดี
ร้ายเจ้า
อา
<laughs>
สังเกตดูเวลาเฮาทำบุญเมืองอะเจ้าเปิ้นมีตะแหลวหลวงนะเจ้า
อืม ครับ
เจ้า
แม่น
อยู่ที่ประตูเมืองเลย
อืมๆ
อืม
อันเนี้ยจะจะกัน
อืม
จะกันบ่ฮื้อสิ่งชั่วร้ายเข้ามาหาเฮาอย่างเงี้ยนะเจ้า
ครับ
อ๋อเจ้า
คือมีแต่สิ่งมงคลเนี่ยเนาะ
มีสิ่งมงคล
เจ้า
เออ ให้กับ
เจ้า
เกิดกับบ้านกับเมืองของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นแหม ถือว่าเป็นแหมหนึ่งกิจกรรมนะที่เปิ้นจัดขึ้นในช่วงของ ยี่เป็งเจียงใหม่เนี่ยนะครับเนาะ ถ้าท่านจะมาแอ่วตังเจียงใหม่มาร่วมประเพณีลอยกระทงนี่นะ โอ้ จะมีกิจกรรมที่หลากหลายซึ่งถือว่าทุกภาคส่วนเนี่ยมันได้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ
แม่นเจ้า
เอากันเป็นการเนี่ยนะ
เจ้าแม่น
เจ้า
ตึงภาคประชาชน ตึงส่วนราชการนะครับ หน่วยงานองค์กรภาคเอกชน เปิ้นก็ร่วมกันเพื่อที่จะขับเคลื่อนเมืองของเรา
เจ้า
ให้มีความเจริญมีความรุ่งเรือง โดยการอนุรักษ์รักษาฮีตฮอยของเรา
เจ้า
ที่สืบต่อกันมาจนถึงบัดเดี๋ยวนี้เนี่ย
เจ้า
แม่นเจ้า
นะครับเนาะ
เจ้า
ถ้ามานี่จะได้เห็นความโดดความเด่นในหลายๆเรื่องเนาะ
เจ้า แม่น อันเวิร์กช็อปสาม สามอย่างของเราเนาะคือหยอดผาง
ครับ
เ
อื
เจ้า
ก้าหัวเมือง
ม
แล้วก็แป่งกลมน้อยเนี่ย เราจะเริ่มกันตั้งแต่กี่โมงอะป้า
ครับ
ห้าโมงก็
หกโมงแม่แลง
อ่าเริ่มหกโมงแม่แรง
อืมห้าโมงนี่เกียมก่อนเนาะ <laughs> เออ
ห้าโมงนี่เกียมก่อนมันฮ้อนอยู่เนาะ
เจ้า
ครับ พอหกโมงแลงก็จะเริ่มได้เลย
หกโมงเนาะ
เริ่มได้เลยเจ้า
นะครับเนาะ เรา เราจะสามารถที่จะรองรับผู้ที่สนใจได้นักสักมอกใด หมายถึงว่าอย่างเตียนเนี่ยนะครับที่หยอดไปเนี่ย
อ๋อ
อืม
ก็ถ้า ถ้านักท่องเที่ยวเปิ้นนักนะเจ้า
ครับ
เอ่อ เฮาก็ยินดีที่จะแปล
<laughs>
อืม
อ๋อ
งกันไปอยู่เรื่อยๆจน
อ๋
โอ๊ย
กระทั่ง
อ
เอ่อ อย่าง อย่างน้อย สามทุ่มเนี่ยเฮายัง ยังอยู่ประจำอยู่พื้นที่อยู่เจ้า
ครับ
เจ้า
เจ้า
ก็ทยอยกันมาได้นะเจ้า แล้วก็
อืม
เอ่อ มัน มันเป็นความยินดีอย่างหนึ่งของหมู่เฮาที่ คือเจ้าบ้านอย่างเฮาทำงานเนาะ
อืม
เอา เอา เอาหอมแฮงหอมใจ
เจ้า
ครับ
กู กูคนเนี่ยพร้อมยินดีที่จะทำเรื่องอย่างเงี้ย คือเหมือนที่เปิ้นว่ากะ อัน ไอ้ใหม่ก็เอาเก่าก็บ่ละนะเจ้า
ครับ
เจ้า
ในข่วงของเฮานี่ก็เน้นเรื่องไอ้อย่างเกี่ยวกับวัฒนธรรมพื้นบ้าน
อืม อืม
ที่เป็นเมืองแต๊ๆเนาะ
อืม
เอ่อ เฮาด้วยความหวังว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย คนที่มาแอวบ้านเฮาเปิ้นบ่ต้องใส่ชุดอเจ้ามาเดินในเชียงใหม่
อืม
มาแต่งชุดคนเมืองอย่างเฮาเนี่ย
เนาะ
อา
เจ้า
เออ มัน
เจ้า
คนละวัฒนธรรมเนาะถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย
แม่นแม่นเจ้า
มาเจียงใหม่มาบ้านเราต้องแต่งตัวเมืองๆอย่างอี้นะครับเนาะ
<laughs> แต่งชุดเมืองเด้อ
โอ้ นะครับ กิจกรรมของเราเนี่ยจะจัดที่พิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นตำบลกะ ควงพื้นถิ่นหรือว่าตรงหน้าศาลกษัตริย์ครับ
เอ่อ ตรงนั้นนี่เป็นเปิ้นฮ้องว่าศูนย์
อืม
ตอนนี้ศูนย์มรดกเมืองเทศบาลนครเชียงใหม่นะเจ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นตึงหอพื้นถิ่น
อืม ครับ
ที่ตรงข้ามกับควงอัน
ครับ
สามกษัตริย์เฮานะเจ้า
ฮะ
แล้วก็ในส่วนของสามกษัตริย์ตัววันแห่นี่ก็จะใช้พื้นที่ตรงถนนพระปกเกล้าตัวเฉพาะว่าจ้างฟ้อนเฮานักเจ้า
อ๋อ ครับ
เพราะเฮาตั้งเป้าจ้างฟ้อนไว้อย่างน้อยๆก็เต้าอายุเมืองนะเจ้า
โอ
ครับ
อ่า ปีนี้เจ็ดร้อยสิบแปดนะเจ้า
้
แต่น่าจะ
เจ้า
อืม
เกินเนาะคุณอีเนาะ เจ้าเจ้า
เกิน เพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้ยอดน่าจะเกินแล้ว เพราะวันนั้นที่หันซ้อมใหญ่กันเนี่ย วันนั้นประมาณ สี่ร้อย ปลายแล้วเจ้า
ครับ
สี่ร้อย ปลายกว่า
อ๋อ
อ้อ
คนแล้ววันนั้นเนาะ เตียนมาหั่นนะเจ้า
เจ้า
อืม
แล้วก็อันมันก็จะมี อ่า ที่เปิ้นมาเสริมมาอย่างแหมส่วนที่ว่าวันนั้นเปิ้นมาบักกุ้มเนาะ มาเปิ้นมาเปิ้นบ่ได้มาซ้อมใหญ่อะ
ครับ อืม ครับ
รวมทั้งหมดอะเจ็ดร้อยสิบแปด
เจ้า
แต่น่าจะเกิน เจ็ดร้อยสิบแปด ไปละ ยอดบัดเดี๋ยวนี้ล่าสุดนะเจ้า
ครับ แล้วสมมุติว่าถ้าเปิ้นสนใจแหมอีล้อ วันนั้นเปิ้นบ่ได้มาซ้อมเนี่ย เฮาตวยกันตันก่อ วันที่เปิ้นจะฟ้อนเนี่ยนะครับ
พอดีว่าถ้า ถ้าแบบมีเส้นเนาะ
อืม
ผางที่เราเตรียมไว้ให้เจ้าที่เปิ้นจะ
อ๋อ
อ่า
กำเดินมาเนี่ย จะประกุ้ม
ครับ
อ๋อ
เราเลย
อืม
เจ้า
ต้องมีการนั้นใน ส่งเส้นมาก่อนคณะไหนสามสิบกว่า
แม่น
อ๋อ
คณะจำนวนจ้างฟ้อนกี่คนเราจะเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมเนี่ยนะเจ้า
อ๋อเจ้า
ครับ
เพราะอันแต่เขายังมีฟ้อนแหมเดือนเมษาเนาะงานยอสวยไหว้สาพญามังรายถ้าใครมาเที่ยวนี้บัตัน
อืม ครับ อืม
ก็เดี๋ยวเราจะเจอไว้ช่วงปุ้นนะจ๊ะก็
ครับ
เจ้า
อันนึงที่ก็ต้องบอกกล่าวไปทางผู้ใช้รถใช้ถนน
อืม
เส้นถนนลาดดำเนินกับถนนพระปกเกล้าที่ช่วงนี้นี่ก็ขออันมาฮอมบุญกันปูจาเมืองด้วย
ครับ
เจ้า
กันเนาะจะรบกวนการใจพื้นที่จราจรเพื่อนหน่อยนึงเจ้า
เจ้า
ครับ แต่ว่าตังปูนนี่เปิ้นตึงเปิงใจอะ เพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวตึงซ้ายตึงขวาเปิ้นก็พ้อถ่าย
อืม
เจ้า
รูปกันนี่นะครับเนาะ
เจ้านั้น
น้องอุ้มอิ่มสนใจมาร่วมฟ้อนกับเปิ้นก่อ ห
<chuckles>
รือว่าจะไปร่วมแปลงอัน
โอ้ย
เก้าผมเหน็บดอก
แปลง เก้าผมพ่องแปลงโกม
นี่ไปโกม
อ่าแป๋ง
พ่อง
ใคร
โกม
เนี่ย
ใครแปลงใครใครหยอดเตียนเนี่ยเจ้า
อืม
หยอดผาง
เอาไป
อ๋อ
นี่เนาะ
เอาไปประดับบ้านนะเพราะว่าชอบ
<chuckles> ยอดผางเนาะ
เออ
ตามเตียนไว้ที่บ้านเนี่ยเจ้าตามห้วยมันงามอีเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ยังชอบแปลงซุ้มที่บ้านนะ
อืม เจ้า
เจ้า
แปลงไว้เพราะว่าที่หมู่บ้านน้องเปิ้นก็มีการประกวดกันอีกอ่
ประตูป่า
อ๋อ
อ๋อ
า
อ๋อ
ก็มีการประดับตกแต่งว่ากันไปอีเจ้า
ขอนำเสนอนี่เลยนะจ๊ะ
ครับ
ถ้าเรา
<chuckles>
อืม
ใส่ไม้สั้นๆถ้ามีต้นกล้วยแป่งประตูป่าหน้าบ้านเอานี้เสียบได้เลยจ้ะ
อาเอา
อ๋อ
เอาปัก
ตกแต่งได้เลย
เจ้า
โอ้ก็จะเปิง
อืม
แล้วก็ทุกๆคน
ดีเนาะ
เจ้า
แป่งกันคนแก่นเสียบๆแยกกับงามแล้วนะจ๊ะ
อ่าเจ้า
อืม
กระดาษว่าวหนึ่งแผ่นแป่งมองอีได้แปดแก่นจ้ะ
เอาน้อยๆอีกก็น่า
อ๋อ
อืม
ฮักแหมแบบหนึ่งเหมือนกัน
เจ้า
เนาะ
นะเจ้าบ่ต้องอันใหญ่อีเนาะ
เจ้าแม่น
อืมเราแปลงน้อย
อืม
ๆ แบบบี้แล้วก็ไป
อา ไปเสียบ
เสียบเสียบปลั๊กที่ประตูก็จะงาม
มันมันก็เข้ากับสมัยบะเดี่ยวนี่ตัวอ่
แม่นแม่นจ้ะ
เอ
า
ใช่
อครับ น่าสนใจ ก็เลยจะปาลูกปาหลานไปแอ่วนะครับ
<chuckles>
เจอเลยจ้ะ
ทั่วทั้งบริเวณตั๊ดฮั่น ข่วงตั๊ดฮั่นเนี่ยนะครับ ก็คนก็คงจะนักเนี่ยนะครับเนาะ ไปตามผางกันนะแจ้ง
เจ้า แม่นแม่น
งามนะครับเนาะ
เจ้า ตามเวลาเลย เพราะว่าเวิร์กช็อปเรามีตั้ง
อืม
สาม วันเนาะป้าจิ๋มเนาะ
ครับ
เราก็มีตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่สิบห้า
อืม
มี สาม บูธเหมือนที่แจ้งไป เริ่มตั้งแต่ หกโมงแม่แลง
ครับ
เจ้า
ก็อย่างป้าจิ๋มว่านะ ไผ่เข้าใส่สิ้นบ่วง ไผ่เข้าฮื้อลูกใส่สิ้นบ่วงว่าเป็นอย่างไร
<chuckles>
เก้าโหมตุย
เกาโหมตัวก็ฮื้อปกสิ้นไปตัว
อืม
แต่ว่าที่นี่เราจะมีดอกเมืองฮื้อ บางครั้งอ่ะ ดอกเมืองเขาบอกรู้จักด้วยซ้ำ
ครับ
เจ้า
ว่าเป็นอะไรอย่าง
อืม
เอาอย่างวันนั้นไปเวิร์กช็อปเนาะ ที่ยังบอกฮู้เลยว่าดอกได้นี่บางละอ่อนรุ่นใหม่เปิ้นก็
นี่นะ
เขา
ยัง
นี่นะ
บอกฮู้จักนะเจ้า
บอกฮู้บ่ฮู้จัก
เอ่อ อันนี้ยังฮู้อยู่เนอะ ดอกด้ายอันนี้นะอืม
ยังฮู้เลย <chuckles> ดอกได้
งามงามนะครับเนาะ
เจ้า
ดอกไม้เมืองเมืองของเรานี่งามขนาด ถ้าไผใครฮู้ ไผใครศึกษา มันมีตังวิทยากรที่จะ
แม่น
เจ้า
ให้ความรู้จะสอน
พอดีมันก็มีสำคัญว่าถ้าเฮาเก้าผมเนี่ยเปิ้นปูจาขวัญหัวอย่างเฮาตัว
อืม ครับ
อ๋อ
เปิ้นคนเฒ่าคนแก่เปิ้นถึงบอกแล้วว่าอย่างถ้าเฮาไปวัดเนี่ยถ้าเฮาใส่ดอกเวลาเฮาก้มไหว้พระเนี่ยเฮาก็ก้มลงเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเปิ้นฮ้องว่าอย่างขวัญอ่ะสามสิบสองขวัญเนาะ
อ๋อ
เจ้า
แล้วขวัญหัวเฮาก็มีเป็นการปูจาขวัญหัวตัวอันดับแรกสองถ้าเฮาไปวัดก็เป็นการเสียบแล้วก็ใส่เฮาก้มลงไหว้พระเนี่ย
อืม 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 ครับ
เจ้า
เป็นการบูชาไปตัว
ครับ
เก้ากระหม่อมเฮาอ่ะอย่างมันก็จะ
อืม
อืม
มีเป็นสิริมงคลอีเตอร์ในสมัยปัจจุบันเปิ้นอู้อีกันเนาะในเป็นสิริมงคลในตัวเก่าเนี่ย
ครับ ครับ มีความหมายทุกสิ่งทุกอย่างแต๊ๆเลยนะครับเนาะแต่ย้ำไว้
แม่นแม่นเจ้า
เรื่องของการไปฟอเอ่อไปพอฟ้อนเนี่ยนะได้ก็วันที่ สิบสาม เนาะ
เจ้าแม่นเจ้า
อ่ะส่วน สิบสี่ สิบห้าเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆอยู่ อันเขาก็เริ่มเวลาหกโมงห้าโมงเหมือนกันนะคะสิบสี่
เจ้า
สิบห้าเนี่ย
เจ้าแม่นเจ้า
เจ้า
ครับเอิญเจิญจวนกันตึงสองท่านเจิญจวนส่งท้ายรายการล้อเผื่อว่าคนจะมาร่วมกิจกรรมมาร่วมพอมาร่วมสืบสานกับเฮานะครับ
เจ้า เจ้า อ่า ก็ขอมาเจิญมาแอวกันนะเจ้า วันที่ สิบสาม มีขบวน เดินขบวนตั้งแต่ประตูต้าแปมาถึงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เนาะ อันแล้วก็มีพิธีสวดอานิสงส์ผางมะตีบ แล้วก็มีฟ้อนปูจาเมือง ฟ้อนเตียนปูจาเมืองนะเจ้า จ้างฟ้อนกว่า เจ็ดร้อยสิบแปด คนนะเจ้า แล้วก็มีกิจกรรม อ่า เวิร์กช็อปที่บนข่วงเริ่มตั้งแต่หกโมง เก้าผมเน็บดอกเมือง ใผจะใส่สิ้นบ้วง เอาสิ้นบ้วงมาคนเดียวนะเจ้า
เจ้า
ครับ
แล้วก็ยอดผางปะตีบที่หันกันนี่เนาะ แล้วก็ไอ้แป้งกลมน้อยนี่นะเจ้า
อืม
ที่นำเสนอใหม่นะเจ้า แป้งกลมน้อยอย่างอี้นะเจ้า อันมากันได้นะเจ้า วันตามวันเวลานะเจ้า เอาเขาป้าจิมฝากต่อเลยเจ้า
เจ้า
ครับ
ก็สืบฮีตสานฮอยนะเจ้าอ่าเก่าใหม่ก็เอาเก่าก็บ่ละนี่นะจะเจิญจวนทุกท่านเจ้าอ่าไป เปิ้นฮ้องอย่างข่วงคนเมืองของเฮา
เจ้า
ครับ
ไปดูความงดงามแบบเมืองเมืองของเฮาแล้วก็คิดว่างานนี้เนี่ยก็จะอยู่ในอกในใจของกู้คู่กู้คนแล้วก็ช่วยกันรักษาฮีตฮอยของเฮาต่อไปตั้งหน้าก็
อืม
เปิ้นฮ้องว่าอย่าลืมอย่าพลาดนะเจ้า
เออ
บ้านต้องมาเตื้อปีหน้านะเจ้าปีไหนเขาก็ทำอยู่เตื้อเดียวเจ้า
ครับ ครับ
เจ้า
เจ้า
ไม่ก็เอาเก่า
เก่าก็
เก่าก็
กับบ่ละ
บ่ละ
มาละ
อันนี้ใจกับงานทางด้านวัฒนธรรมเนอะถ้าใจ
เจ้า
เจ้า
อืม
กับแฟนเนี่ยมันได้
<laughs> เจ้า
เออเนาะวันนี้ขอบคุณจัดนักนะครับถึงสองท่านนะครับที่ได้มาอู้จากัน
เจ้ายินดีเจ้า
เจ้า
เดี๋ยวจะไปร่วมนะครับ จะไปร่วมในงานด้วยเนาะ
เจ้า เจิญนะเจ้า
ขอบคุณเจ้
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเ
า
ครับ
จ้า
เอาช่วงนี้เรายั้งกันก้ำเดียวนะครับ ช่วงหน้าติดตามพยากรณ์อากาศ แล้วก็ก้ำเมืองอู้ม่วนนะครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ